เกมหน้าก็แพ้ดูจากทรงพระรัตนตรัยโอ้โห อยู่ดีๆก็ไม่เสียตังค์แล้วแพ้เขาทุกเกม อะไรอะครับ กองหน้ารถถัง กองหลังรถไถโอ้โห ได้ ได้เฮนี่ดูถูก เฮนี่ดูถูก
พี่เล่นบอลสิบคนเหรอครับ ไม่เห็นโกพี่เลย อ๋อ
มารหัสหลักผมมาแล้ว
โอเคครับโอเค พี่เล่นสิบเอ็ดคนครับ แต่ว่า <laughs> โกพี่
<laughs> ได้
โอเคครับ จัด ไม่แต่ มารีโหดนะเอาจริงอ่ะ
มา
อ่ะชื่ออะไรครับชื่อในเกมเนี่ย
อ่า ชื่อ P A R S ครับ P A R S H U R A M ครับ
P A R H
P A R S S ครับไม่ใช่ H
อ่า P A R S H U
H U R A M
โอเคครับ เพิ่มไปแล้วครับ ชื่อรหัสผมวินวินวินกูทีครับ
อ๋อบินกูทีได้ครับคือ
ครับครับ
ชนะกูที
ครับวินกูทีสองสองสี่เก้าเก้าครับ
อ๋อ ยุคสองสี่เก้าซะด้วยได้
ครับ
อยากบอกคุณเต่ามานานแล้ว
ไม่ไม่อันนี้ผมตั้งมานานแล้ว <laughs> ชื่อเนี่ยผมตั้งมานานแล้ว
ไม่ใช่มันนะครับไม่ผมจะผมจะบอกคุณเต่ามานานแล้วว่าผมเอารหัสผมมาเลยนะ ผมมีสองรหัสไง
อ๋อ ได้ครับได้ ทีมทีมโหดไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่โหดหรอครับ
เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
โอ้โห บวกแปดทั้งทีมเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ไม่ขนาดนั้นคุณนะครับคุณเต๋า
ย มันหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับผม
น่าจะหลายหมื่นนะครับเนี่ย เห็นแล้วคิดถึงไอดีตัวเองเลยอ่ะ ให้ผมเปลี่ยนชุดไหมครับเปลี่ยนสีอะไรไหมครับหรือยังไง
เดี๋ยวผมเอาสีเดี๋ยวผมเอาสีนี้ครับผม
โอ้โหทีมไทยลีกด้วย ต่อเวลาพิเศษไหมครับหรือว่าไม่ต่อ
ต่อไม่ต่อก็ได้ครับ
อ๋อเอาไม่ต่อใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ โอ้โห บวกแปดทั้งทีมด้วยอืมแบบนี้นี่ฝีมือแล้วใช่ไหมครับเนี่ยบวกแปดทั้งทีมกับบวกห้าบวกห้าทั้งทีม
ครับผม อ๋อเอาทีมผิดหรือเปล่าครับเนี่ยผมเอาทีมผิดมาครับผมเอาทีมผิดมาครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝีมือวัดฝีมือเลยครับผมผมผมต่อให้บวกแปดแล้ว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวผมจะเอาทีมอีกทีมหนึ่งให้ไง แป๊บนึงได้ไหมครับเดี๋ยวกด อี เอส ซี ก่อนได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ โอ้เห็นแล้วคิดถึงไอดีตัวเองนะทุกคนนะ
มาครับ
โดนเกรียนไอไอดีโอ้โหโดนเกรียนอะ
มึงเล่นรหัสใครโกงเขาจัดอ้าวรหัสผมดิครับใครจะมาให้ยืมบวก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 แปด เออ
ขอขอบอลคืนนะครับขอขอบอลคืนนะครับ
อ่าผมกดไม่ได้ผมกดอะไรไม่ได้เลย
ทุ่ม โอเคครับ
อ๋อ นั่นนะครับเดี๋ยวผมลองทุ่มดูก่อน ผมกดอะไรไม่ได้แป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้ได้ เดี๋ยวผมเคลียร์บอลออกให้แป๊บนึง
โทนี่ โครส
ไม่ครับ
ได้ยังครับ
ยังครับยังครับ
ตอนนี้เป็นลูกทุ่มครับ
นะครับเดี๋ยวลองดู ทำไมผมกดอะไรไม่ได้อ่ะ ได้แล้วครับ
คาวาฮาว
เอาไปครับ
การ์เรตเบล
เฮ้ยน้ำใจนักกีฬาพี่ต๊อด
ประตู
ครับผม
อืม
จะเป็นคนเตะเปิดเกมขึ้นไปครับ
สุดจัด อันนี้ตาเท่าไหร่นะครับ
จะเท่าไหร่ครับสักสามพันเป็นไง กำลังดี
อ่า
ผมตีคุณเท่าไหร่นะครับ
ดีเหรอครับ ตอนนี้น่าจะหกป่ะครับหกหรือสี่
หกครับหก
หก
งั้นเอาสี่ไปเลยไหมจะได้ครบแค่นั้นแหละ
โทนี่ โครส
โอ้โหไม่ไม่ไม่มันเยอะไปเปล่า ไม่เอาก็ได้ครับเอาแค่สองสามพันก็ได้เอาเท่าไหร่อ่ะ
ได้ครับผม
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้าม
เอาเท่าไหร่ครับเอาเท่าไหร่
เอา
ไปได้สวยครับ
เอาสี่ก็ได้ครับผม
โทนี่ โครส
มีเพื่อนเข้าไปช่วยโทนี่โครสหน่อยแล้วครับ ป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ
โอเคครับ
โมดริช
สองไหมสี่เยอะเลยนะ หรือจะสี่
สี่ก็ได้ครับ
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
โอเคครับ
แม่นี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการเปิดลูกนี้เข้ามา
เฮ้ยกูเอาไอ้ไอ้ภาษาอังกฤษออกยังไงอะครับคุณเต่าผมไม่ได้เล่นนานอะ
นี่ถือว่าโชว์
อันนี้
มันจะมีกดตัว C กดอะไรให้ช่วยอะครับ
ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ บอลไปได้สวยครับ
กด F อะไรครับเนี่ย กดยังไงอะที่มันมีกดตัว
อันนี้ผม
C
ผมไม่รู้เลยครับอันนี้จริง
อ๋อไม่เป็นไรครับมันลายตายเฉยแต่ไม่ใช่อุปสรรคหรอกครับ
ๆมันต้องหน้าโหมดแสดงหรือเปล่าอยู่ในพวกโหมดแสดงหรือเปล่าครับ
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับ เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าพวกเขาจะเป็น
เอาออกไหมเดี๋ยวผมเตะออกให้
อ๋อเล่นไปก่อนก็ได้ครับ
ฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
โมดริช เอดานาซา
เฮ้ย แมงแรงวัน
โทนี่โครส
คุณต๊อดเติมไปเท่าไหร่ครับเนี่ยบวกแปดเยอะขนาดเนี้ย
ประมาณเกือบสองแสนได้ครับ
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้
อืม
กดตัวไหนวะไอ้เหี้ยมันมันลายตาเนี่ย
เซคิโอ ลามอส
เอาออกก่อนไหม
มันตรงแสดงเหรอครับ หรือว่าไง เล่นก่อนก็ได้ครับ ให้มันคุณนำผมก่อนก็ได้ลูกหนึ่ง
เขาน่าจะและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห บอลกระชอกจับบอลทะไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ โอ้โหเซฟลูกนี้สุดยอดนายทวารจริงๆครับ
โอ้โห เดี๋ยวผมลองดูก่อน ครับ
อืม
มันปิดตรงไหนคนดู กดปุ่มแบ็คอ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ ได้ละ
เอ้า
ล้ำหน้าครับมาผมได้ละ
ผู้ช่วยตัดสินครับยกธงขึ้นมาแล้วครับดูแล้วลูกนี้ก้ำกึ่งมากนะครับแต่ แนวรับก็พอจะยิ้มอ่อนเลยครับตอนแรกเหมือนว่าผู้ช่วยตัดสินจะไม่ยกแล้วนะครับ
อุ้ยโดนเนี่ย
แต่ดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูก็จะทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจตลอดแล้วนะครับตอนนี้ตรงนี้เขามงส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
ไม่โดนแล้วครับ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โทนี่โครส
แล้วเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
วาราน
โอ้โห
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่สองนาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน
อืม
โมดริช
แผนดีมากนะครับเจอนักเตะบวกแปดที่
เอดานอาซา
ตึงขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
เสียงนกหวีดหมดเวลาขึ้น
ผมนี่ผมนี่แบบ
นี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้ว
โหเหงาออกเลยเหงาออกมือเลยตอนนี้ เรามารีรู้สึกว่าจะจับทางผมได้แล้วด้วยแบบเล่นดีจัดเลยตอนนี้
โมดริช
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่แต่เล่นดีขึ้นจริงอันนี้จริงแบบมันยิงยากมากเลยตอนนี้
คริสเตียโนโรนัลโด
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
นักเตะมันนักเตะมันโหดมากนะ
โมดริช กาเซมิโร่ โมดริช
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
โอ้โหโดนเลยว่ะ
โอ้โห
ได้
ในที่สุดครับประตูที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้มีประตูเกิดขึ้นในเกมแล้วครับ หนึ่งศูนย์
เบล โมดริช เบนเซม่า
อุ้ย
โมดริช
โอ้โห
ผู้รักษาประตูออกไปถึงบอลครับแล้วก็ทำได้ดีครับ และเขาก็ยิงเลยครับตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
คาวาฮาว
โอ้เป็นการเข้าไปสกัดหนักนะครับตัดเกมของฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ อ่าลูกนี้และจังหวะผู้รักษาประตูขึ้นไป
เอ้ย บวกแปดยังไม่ไหวกับพี่เต๋า
และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้
อุ้ยไหว
เอา
ได้ครับ
ไหวเนี่ยสูสีจัดเลย
ไม่
อาซา โมดริช
อ่าเราจะเห็นได้ว่าเกมนี้ผู้ตัดสินก็พยายามที่จะปล่อยเกมให้ไหลรื่นไปครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ ลูกเตะมุมลูกนี้ลูก้าโมดริชจะเป็นคนเปิดเข้าไปครับ
คาริมเบนเซม่า
อุ้ย
โอ้ย
ลูกนี้เขาพลาดไปจริง
โมดริช ครอส
ลูกกลับไปที่กาเซมิโร่
เฮ้ยแต่ตัวเดียว
เบนเซม่า เซคิโอ ลามอส
เบียดไม่ไหวเลยอ่ะ
อาซา คาริมเบนเซม่า
วันนี้เป็นลูกทุ่มครับ
โทนี่ ครอส คริสเตียโน โรนัลโด โมดริช เบล
เลี้ยงผ่านไปได้หนึ่งคนแล้วครับ เอาละครับผู้รักษาประตูสู้ไว้ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย
สวย
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
ล้มเองครับ ขอโทษด้วย
ครับผม
เขาพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
คาริมเบนเซม่า
ก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูไปแล้วครับนี่เป็นสถานการณ์ที่สวยหรูมากๆของพวกเขาอย่างแท้จริงแล้วครับ
ครับ
คาริมเบนเซม่า โมดริช
มีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
ทิโบ กุร์ตัวสหนึ่งในผู้รักษาประตูชั้นยอดของโลกไม่น่าจะเสียประตูนะครับวันนี้
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
เบล
โอ้โหโคตรถึก
น่าดูนะครับลูกมงลูกนี้ทั่วไปนี่โขกได้สวยเอามากๆแล้วครับแต่ก็ต้องให้เครดิตกับผู้รักษาประตูเลยนะครับกับการ
เซคิโอ ลามอส
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
โอ้โห
นี่แหละครับความพิเศษสุดในผู้รักษาประตูคนนี้ครับ ท้ายเกมป้องกันประตูได้ครับ ครอส
ตรงนี้ทำได้เยี่ยมครับและได้ลุ้นประตูครับ คาริมเบนเซม่าทำได้ครับ
อุ้ย
โอ้
โดนแน่เลยอ่ะอีกไม่กี่วิอ่ะโดนแน่เลย
เอาละครับพวกเขาได้ประตูกลับมาหนึ่งลูกนะครับแต่ยังคงต้องการอีกหนึ่งลูกอยู่ดีนะครับ
โอ้โห มันจบแล้วมันจบแล้วอุ้ย
อยากไม่ต้องการเป็นผู้
โอ้ย
ยิงดีครับ
จะฟาวอะไรนักหนาวะมาโก
ไม่จะทำได้หรือเปล่าครับเพราะว่าเวลาเหลือน้อยมากแล้ว
ไม่รู้ว่าช้าเกินไปหรือเปล่านะครับ
ผมขอแก้อีกสักหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับ
รอบนี้เอาสองพันพอครับแต่ผมโอนให้เอาเลขบัญชีมาเลยครับผม
อุ้ยไม่ไม่ครับไม่ไม่ผมไม่เอาผมพูดเล่นผมไม่เอาตังค์รอผมเล่นขำๆโอ้ยมา
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ได้ครับคนคนเราต้องรักศักดิ์ศรีครับจะขอแก้ สองพัน
ผม ผมไม่เอาตังค์ผมไม่เอาตังค์ ผมไม่เอาตังค์ เอาผมพูดจริงนะนี่
ไม่ได้ครับ ไม่มันไม่ได้ครับ
โอ้ยเรา อนุบิสเรายังเล่นกันเฉยๆเลยผมไม่เอา
สมเพศขนาดไหนเล่นเนี่ยเขาเขายังไม่เอาเงินโอ้โห
ไม่เอาไม่เอา เล่นกันขำ
มันมันหยามเกียรติยศนะครับผม
ๆอุ๊ ไม่ได้หยามไม่ได้หยาม เอาหนุกเอาหนุกผมเล่นเอาหนุกไงตอนแรกผมก็นึกว่าจะเล่นแต่ละ
ครับ
บอลกลับไปที่แกเร็ธเบล
พันอะไรอย่างงี้
คาริมเบนเซม่า
นี้ถือว่าบล็อกได้เยี่ยมครับ นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ
เขาสงสารมึงต้องกลบอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ผมไม่เอาจริง
โอ้
สาระเลยผมเอาพันเดียวอะ
ได้ครับอ่าโอเค
เบียร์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 ลังหนึ่งเบียร์ลังหนึ่งจบตันนี้พอแล้วนะโอเคไหม
โอเคครับผม
เราค่อยมาเล่นกันใหม่ โอเคครับ
ได้
อ่าเขาพยายามที่จะตักบอล
เอาหน่อย
ที่สูงไปนะครับแต่ไม่สูงพอ
หลุดอย่างเงี้ยต้องแบบต้องมาแล้วไหม
โอ้ผ่านไปได้เลยครับ เขา
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่เขาไม่เอาโกออกมา
ป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
เดี๋ยวผมบ้าง เอ้าจาน
อ๋ออ๋อไม่ เหลืองไหม เอ๊ะไม่แน่ใจครับ
เอ้า อะไรเนี่ยโอ้
โครส เซคิโอ ลามอส
และลูกนี้ราฟาเอล
ไป
วารานเข้าสกัดหนักเลยครับ
ไป
เบล
ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ ดูนะครับทิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ มาเป็นโอกาสเลยครับ
เฮ้ยเบนเซนม่ามึงเอ๋อไงวะ
ช่วยค่าเบียร์เสียหน้าไม่ได้อย่าไปยอมจาน
ทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
เฮ้ยช่วยค่าเบียร์ขอบคุณครับหนึ่งพัน
เกือบจะเสียการครองบอลไปแล้วนะครับแต่ก็ยังเก็บบอลไว้ได้ครับ
เสียหน้าไม่ได้จานโอเคครับขอบคุณครับหนึ่งพันขอบคุณครับ
แล้วก็
ได้ เสียไม่ได้ด้วยดิ
จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
เบนเซม่า
อุ้ย
และลูกนี้ราฟาเอลวารานเข้า
เข้าบอลนะ
จาน
สกัดหนักเลยครับ
ขอบคุณครับ
คาริมเบนเซม่า
โอ้โหเว้ย
ที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
สวย มาดิ
บอลทะลักออกไปครับและเขาก็ยิงเลยครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะยังรับได้อีกอ่ะ
เซฟได้สุดยอดจริงๆเกี่ยวบอลกลับเข้ามาเล่นในสนามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับก็จะเป็นลูกทุ่มครับ
อืม
แล้วลูกทุ่มของเขาครับโดนฝั่งตรงข้ามตัดไปได้แล้ว
ทำไมพี่ไม่เอาตังค์เขาไม่เอาหรอก
คาเซมิโร่
พอพระเอ็ดดี ไปครับผม
เบล
โอ้ดูครับและจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหลูกนี้
โอ้โห
เอาเอางี้ไหม
ข้ามคานออกไปครับ
เอางี้ไหมถ้าคุณชนะ
หืม ครับ
ถ้าคุณชนะผมตานี้ได้
กาเรตเบล
ครับ
อ่าผมจะว่าผมว่าจะผมจะไปคุยกับน้องๆอยู่ว่าจะไป
คาริมเบนเซม่า
เอส ดี ด้วยแค่นั้นแหละ
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้ว
อยากเจอ
มัน มาทำไม
คาริมเบนเซม่า
แค่นั้นแหละ
มาโชว์โหดอะ อุ้ยไม่เอา
เพราะว่าน้องๆเพราะว่าน้องๆผมได้ข่าวว่า โดนแก๊งหนึ่งยำอ่ะผมไม่ผมคุยก็คือผมคุยกับ
เอาละครับคริสเตียโนโรนัลโดครับกระชากบอลผ่านตัวประกบไปแล้วครับ
เด็กๆไปแล้วว่าจะไปครับ
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
วันพรุ่งนี้
อุ้ยอย่าเลยอย่าเลยมามาตี
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
มั่วๆไม่ได้นะเพื่อน
มันก็ตีไม่ได้หรอกครับมันมีมันมันชนะเกมนี้ไม่ได้ก็ต้องชนะอีกเกมครับ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
อย่าเลยครับ
ดีเยี่ยมมากครับ
เดี๋ยวระวังโดนในหลุยปาดคอนะ
ก็ถามเลยครับเดี๋ยวไปถามเป็นตอรี่เลยครับ ว่ามันจะว่ามันจะอยู่ข้างไหนนั่นแหละครับ
เบนเซม่า
มันอยู่กับผมดิ
เซคิโอ ลามอส
เอาง่ายผมว่าผม
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ผมว่าผมจะเติมอยู่สักแสน
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
อืม อย่าเลยครับอย่าเลยครับผมว่ามาลีน่าจะ
คนดูบอกเอาเอาหน่อยครับ
เบล
โอ้ไม่ไหวแล้วใครจะไปไหวกับพี่มาลี
ปล่อยบอลสัก
เดี๋ยวพี่หลุย เดี๋ยวพี่หลุยเดี๋ยวพี่หลุยตียับอีก
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
อันนี้ทำอะไรครับ
ยังไงครับยังมีและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
นี่ไงครับโอ้ย
ศรัทธาอยู่ที่ใจเสียไม่ได้อยู่ในสายเลือด
แต่มุมลูกนี้ลูก้าโมดริชจะเป็นคนเปิดครับ
เอางี้ไหม
โอ้
ถ้าตาได้มาลีชนะผมอ่ะ อันนี้ผมยื่นข้อเสนอให้นะ
โอ้โหมี
ครับ
ผมจ่ายมาลี
พื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
สามหมื่นแต่ถ้าผมชนะมาลีผมเอามาลีหมื่นหนึ่ง
โอ้เป็นปัญหาสำหรับแนวรับแล้วล่ะครับ
โอ้โห ได้ได้ครับได้หมดอะ
เอาไหมเอาไหม
เอาได้มา
อันนี้เอาแบบเสียวๆเลยอ่ะ
ได้
โอเคถ้าผมแพ้ผมเสียให้มาลีสามหมื่น
และผู้ตัดสินก็ให้ทดเวลาในครึ่งแรกนี้สามนาทีครับ
ให้มาลีแบบว่าแบบได้มีไฟเล่นไง
โทนี่โครส
ครับพวกเขาตั้งเกมขึ้นมาได้ดีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะควบคุมสถานการณ์แล้วครับ
โอ้โห กูใจหายตลอดเลย
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับ ก็ต้องมีอะไรท้าทายอย่างนี้แหละผมชอบ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีด
กูว่าแพ้ อะไรครับมันจะศูนย์ศูนย์อยู่เลยมึงคำนวณเร็วเนาะ
เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ น่าจะได้ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ
มันมีเรดาร์ในตัว มากูเอง
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
โทนี่โครส คาริมเบนเซม่าคริสเตียโนโรนัลโด เบนเซม่า
และเขาก็ยิงเลยครับ
เออรับเอ้ย
ครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
โอ้ยเฮียกูว่าแล้วไอ้เฮีย
คาริมเบนเซม่าทำได้ครับ ประตูแรกของเกมมาแล้วครับแม้ว่าจะต้องรอมาจนถึงครึ่งเวลาหลังนี่แล้วก็ตาม
เฮ้ยเกมยังไม่จบนำแค่ลูกเดียวเรายังไม่ใช่แพ้เสมอไปเว้ย
เบนเซม่า
ตราบใดมึงยังมีไฟ
เฮียไฟมาแล้วพี่
กาเซมิโร่
แต่หา ไฟมาแต่ไม่มีที่จุดอะดิ
คริสเตียโนโรนัลโด
ผมมีไฟแล้วครับพี่มาลี
คริสเตียโนโรนัลโด โมดริช
อุ๊ย
ล้มเองนะ
แม่ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไป
จานจานจาน
ลองนิดนึงเรียกจาน
สกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
โอ้โหเว้ยเอ้ยมึงไม่ส่งวะ
อันนี้ toxic นะครับอันนี้ tox
อ๋อโอเคครับผม
เบล
ใบแดงนะครับ toxic
แล้วเมื่อกี้ได้ใบเหลืองอยู่เลยครับ
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
โทนี่โครส
เอาซะ
คาริมเบนเซม่า
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ
ออกนอกเขตโทษเปล่านอกเขตโทษเปล่าจานนู่นนะ โอ้โหใบแดงด้วยยัดแม่งเอ้ย
มาแล้วครับคิกลูกนี้ผู้รักษาประตูไปคว้าไว้ได้สวยครับ
ไปว่ะมึงมายินกออะไรกันอยู่ตรงนี้
อุ้ยหลุยฟิโก้
หลุยส์ฟิโก้
อุ้ย
เอาละครับเข้าไปในแดนอันตรายแล้วก็เปิดลูกนี้
อะไรอ่ะ
เขาพยายามที่จะลอง
ดูภาพจ้าได้ไหมครับ
ดูนะครับแต่บอลนี้ออกไปไกล
ได้ครับ
จังหวะสวนกลับนี้ผมว่าน่าจะได้ประตูนะครับ เพื่อนร่วมทีมก็คงจะคิดเช่นนั้นครับโอ้แต่พลาดอย่างน่าเสียดาย
อันนี้กดทิศทางหรือว่ากดยิงกดยิงเฉยๆครับ
พยายามที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับ
เอ้ยต้องมาแล้ว
เซฟได้
โอ้
ยอดจริงๆ
ทิโบ คุร์ตัวสหนึ่งในผู้รักษาประตูชั้นยอดของโลกไม่น่าจะเสียประตูนะครับวันนี้
อันนี้นักเตะบอกแปดทีมครับ
แกเรตเบล
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
ได้
นักเตะบอกแปดทีม
ลูกนี้ลูก้าโมดริชจะเป็นคนเปิดเข้าไปครับ ประตูตัดสินใจใช้วิธีชกบอลออกไปนะครับถือว่าทำได้ดีเลยครับ
เลี้ยงลายว่ะเลี้ยงลายว่ะ
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
มึงวิ่งเอาอ่ะ เอ้ย
และ
อุ้ย
อืมเอาเสียงไว้ก่อนครับ
ลูกนี้จังหวะเข้าสกัดหนักเลยครับ
ตกใจเมื่อกี้โอ้วันหลุดมือเลย
เบนเซม่า
ไอ้เบนเซนม่านี่มึงแก่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยมึงโอ้โห
โมดริช คริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คาริมเบนเซม่าทำได้ครับ นี่ครับหลังจากที่เขาทำประตูแรกมาได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเขาอย่างใหญ่หลวงครับ
เออ กูจะแพ้เขาทุกคนเลยยังไงวะ
แล้วก็นำมาซึ่งประตูที่สองของตัวเขาไปเรียบร้อย
เบนเซม่าช่วงนี้กำลังเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆครับ
โอ้โห มันบอกว่าเบนเซนม่ากำลัง
คาริมเบนเซม่า
ช่วงนี้ได้เล่นเล่นได้ความมั่นใจจริงๆครับ
เบล
แหม
ใช่ช่วงนี้ยิงปารีสไป ปารีสเพิ่งงอมไปนี่
บอลกลับ
แกเรตเบล
โอ้โห
แล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
คาริมเบนเซม่า
ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
อุ้ยหลอกสามหลอกสี่ หลอกห้าหลอกหก สวยครับพี่
คาเซมิโร่ คริสเตียโนโรนัลโด
เป็นการโชว์ความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
หลอกมากระวังขาหักนะครับผม
ครับ อุ้ย
อันนี้หลอกตัวเองหรือเปล่าครับเนี่ย
หลบหนึ่งหลบสองหลบสามอุ้ย
เบล
ผู้ตัดสินที่สี่ชูป้ายทดเวลา ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
คาริมเบนเซม่า
น่าเป็นความมหัศจรรย์ที่คาริมเบนเซม่าแสดงออกมาเห็นอีกครั้งในเกมนี้ครับและก็เป็นแฮตทริก
อุ้ยเบนเซม่ามันยิงแบบความมั่นใจจริงๆมันยิงด้วยความมั่นใจ
ปา
ของเขาไป
จริง
ปา
แล้วครับเหมาคนเดียวสามประตูในเกมนี้นี่เป็นความสามารถระดับโลกของคาริมเบนเซม่าเลยครับ
สิบเคคำขำที่แรกเสียหนึ่งเคไม่ชอบชอบ
ลูกนี้เป็นประตูของเรอัลมาดริดไปแล้วครับจากผลงานที่สุดยอดของคาริมเบนเซม่า
นั่นแหละครับเบนเซม่าที่เราเห็นกันมานะครับถ้า top form ก็ยากที่
เป็นโอกาสทองของเขาครับ โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
อ๋อ เออกูเสียใช่ไหม เขาเรียกมาเลยครับ
ๆไม่เอา ไม่เอาตังค์ไม่เอา พูดเล่นไม่เอา
เสียหน้าไม่ได้ครับ
โอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก เอางี้เอาให้หลุยให้หลุยห้าร้อยให้หลุย
เติมกระชายมันเลยแล้วกันวันพรุ่งนี้
เออแต่แต่เอางี้ผมขอให้มันอ่ะเออเออผมขอกระชายมันอ่ะเพิ่มก็ได้นิดเอาเอาเอาให้มันอีกพันลูก
อาจจะ สอง พันลูกใช่ไหมครับ
เฮ้ยพันลูกเท่ากับเท่าไหร่หมื่นหนึ่งเหรออุ้ยงั้นสองร้อยลูกดิเออสองพันใช่ปะ เออสองร้อยลูกถูกละ
หลุย กิจกรรมแจกเงินเล่นกับใครก็ได้ตังค์โอ้โห
ครับ โอ้ย วันนี้ผมว่าจะไปซ้ำคู่ขี้ซะหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าจะไปละ ผมไปก่อนไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้หลุยทำอะไรนอนยังกันทำอะ
ไปนอนดู stream ของของของเต๋าครับมันชอบเปิดทิ้งเอาไว้ครับ
อ๋อ ได้ครับได้
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะไปฝึกให้มากกว่านี้
ได้ครับได้ โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับโอเคครับไปเจอกันครับมารีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เออกูได้เลยกูเสียหน้า กูเจอใครก็แพ้ไอ้เหี้ยเขามองกูอากาศจัดเลย ทำไมวะ